เอามาวันนี้จะตีบวกให้ดูเห็นเขาว่ากันตีบวกติดยากกันขนาดไหนดูเอออย่าตีให้มันดูหน่อยมันตียากขนาดไหนนี่โอกาสติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่ะตียังไงมันก็ติดอยู่แล้วนะ นี่ดูนะ เดี๋ยวจะอัปเกรดให้ดูเออมันขึ้นหกง่ายๆสบายอยู่แล้วเนี่ยกดยืนยันไปเลย อ่ะกดอัปเกรด ปึ๊บ เอาแลก อ่ะติดเฉยเลยครับ เห็นไหมครับมันตีติดง่ายนิดเดียว เนี่ยตีไปนะครับ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตียังไงก็ติดเออเดี๋ยวผมจะตีอีก ไอ ดี ให้ดู เห็นไหมบวกหกง่ายๆหวานเจี๊ยบ นี่นี่เดี๋ยวตีอีก ไอ ดี หนึ่งให้ดูขึ้นบวกเจ็ดอ่า นี่ครับไม่ต้องให้มันเสียเวลากดไปเลย นี่รอบนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ขึ้นเจ็ดอยู่แล้วนะกดไปเลยยืนยันปุ๊บอัปเกรดปั๊บ บวกเจ็ดหวานเจี๊ยบ น่ะเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ย
จะบ้าหรือไง
เอาร้อนนี่ร้อนหัวร้อนนี่อย่างงี้ เฮ้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แตก เอาเงินไม่มีอีกหัวร้อนไปกันใหญ่แล้วทีนี้ ทำไงแล้วทีนี้อ่า เอาคิดดิคิดสิ อ่ะมันมันยังช่วงนี้ยังมีกิจกรรมแลกเงินนะยังมีกิจกรรมแลกเงินโกนะนี่เข้ามาแลกตรงนี้เลย ถ้าไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องมาแลกนะเงินโกตรงเนี้ย เออมันยังมีของอย่างอื่นไอเทมอย่างอื่นให้แลกนะเออแต่อันนี้จำเป็นเนี้ยหัวมันร้อน อยากขึ้นบวกเจ็ดนะนะ ไป ดูอีกทีนี่มันจะติดไหม รอบนี้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่าจะ
ไม่ยอมก็ต้องโดนเช่นนี้
แล้วมันก็แลกด้วยนะ โอ้ พอเลิกจบปิดไฟนอนไป